วันนี้เรามาเยี่ยมที่ดินของเรานะคะ ทุกคน น้ำก็ฝนก็ตก น้ำก็ท่วม ตรงที่ดินนิดนึงนะคะ ไม่นิดละค่ะ เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นอะไร ต้นมะม่วง ออกดอกแล้ว มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้ที่อยู่ตรงนู้น ตรงกลาง เหลือคันดินนี้1คันดิน2 3เหลือคันดิน3อันฝั่งนี้ให้ปลูก อันนี้เราก็น่าจะย่ำลงไปไม่ได้นะคะทุกคน วันนั้นเราก็ เนี่ยเทหินไว้เนี่ย หินเรายังอยู่ตรงกองนี้อยู่เลย โอ้ยหินเรา เนี่ยเสียดายจะมาดูหินสวยของเราซะหน่อย ต้นดาวเรืองตายเลย ต้นไม้อันนี้ดาวเรืองตายหมดแล้ว4ต้น แล้วก็ต้นเตย เตยยังอยู่ แล้วก็ต้น อะไรนะตรงนู้น 1 2 3 4 5 6 7 8นู่นดอกบัวเรา เอ้าบัวฉันปลูกไป2ต้น ทำไมมันโผล่มาต้นเดียว <laughs> เสียดาย น้องบัว น้องบัว1ต้นรอด <laughs> และอันนู้นนะบัวมันยังไม่โผล่ขึ้นมาเลย3เมตร บัวฉัดยังจมน้ำอยู่เลย ฝั่งนู้นโอ้ยต้นนู้น ไม่รอดว่ะ อันนู้นต้นอะไรไม่รู้ เหี่ยวเลย อุ้ยดูต้นไอ้นั่นฉันล้มเลย ต้น ชื่อต้นอะไรวะ มะนาว มะนาวทูนเกล้าล้มแล้ว แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูด มะนาวทูนเกล้ากับใบมะกรูด ส่วนต้นอื่นก็ยังเกือบจะรอดเนอะ นี่วันนั้นเราก็มาลงหินตรงนี้ อแอออาเมตตาพุทโธ สรรพสัตว์ทั้งหลายเราพี่เป็นน้องกันนะอย่าทำร้ายกันนะ อันนี้ก็เป็นที่ของเราเนี่ยหิน ยังมีหินอยู่มันก็ ขึ้นมาเนอะนิดนึงอ่ะ จะมีน้องปลาไหม เนี่ยตรงเนี้ยเขาเทหินหมดแล้วอ่ะจูน ก็เหลือหินตรงนั้นอีกอันหนึ่ง ตรงนี้เดินได้ ที่รักตรงนี้เดินได้ นี่ก็จะเป็นหินเนี่ย หินชั้นจมน้ำเลย ดาวเรืองชั้นไปแล้ว ตอนแรกทำไว้ซะสวยเลย ตรงนี้ท่วม3 เมตรเลยนะ โอ้ยอยากเดินไปดูแต่ไม่กล้า ฝนตกแล้ว ทุกคนเสียใจ ต้นกล้วยตายเลย ต้นกล้วยหอมฉันตายหมดเลย อันนี้ก็ต้นทับทิมมาเยี่ยมที่ดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวดาพารักษ์ อย่าให้น้ำมันท่วมเลย ฝั่งนี้ก็ดูไม่ได้เลย อยากเดินเข้าไป มาเยี่ยมที่ดินนี่ ต้นชมพูพันทิพย์ฉันหายไปไหน ว้ายชมพูพันทิพย์โตว่ะ <laughs> ชมพูพันทิพย์โตว่ะ แต่ว่ามันเอียงอ่ะทุกคน ที่รักเดินตามมาหนูหาหนูหน่อยสิ ต้นชมพูพันทิพย์โตขึ้นเยอะเลย มีต้นกล้วยก็เน่าแล้ว อุ้ย ต้นนี้รอด ต้นนี้ออกผลแล้ว จูน ต้นอะไรไม่รู้ ต้นทับทิมหนูออกผลแล้ว ต้นทับทิมออกดอกแล้วค่ะ ที่รัก ต้นกล้วยอันนี้ตาย ที่รักเดินมาเร็วๆหน่อย วันนี้เรามารีวิวที่ดินมาเยี่ยมที่ดินของเรากันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะ หลังจากหน้าฝนนะคะ ตอนนั้นก็ยังสวยงาม ตอนนี้เราก็มาดูว่าต้นไหนโตต้นไหนรอดบ้าง มันมีอะไรขึ้นด้วยราขึ้นโหต้นกล้วยต้นนี้น่าสงสาร ต้นกล้วยต้นนี้ล้มเลย ต้นมะพร้าวฉันก็ล้ม ต้นกล้วยล้ม โอ้ยมีแมลงด้วย มันมีลาอะไรขึ้นสีชมพูชมพู ทำไมมะพร้าวฉันเป็นอย่างนี้ล่ะ ต้นมะพร้าวฉันล้ม ต้นไอ้นั่นไม่ อุ๊ย ฉันอยากไปดูตรงนี้กัน ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ ต้นไอ้นั่นมันหล่นแล้วอ่ะ มันล้มอ่ะ อยากจับมันขึ้น เอาไม่พอพิโชยสารพัดทั้งหลายแล้วก็น้องกันมากัน ต้นมะพร้าว ไม่ต้องเข้ามาหรอกแถวๆนั้นแหละ อันนี้ต้นกล้วยก็ ลาแล้วนะคะ ต้นมะลิก็ เอาต้นนี้ ตรงนี้น่าจะท่วมเยอะอยู่นะ ว่าจะไปเอาต้นนี้ขึ้นซะหน่อย สงสารมันอะ เดี๋ยวต่อไปอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ต้นหมากเราก็ เดินมาทำมาเอาต้นนี้มันลง โอ้ยช่วยชีวิตมันหน่อย มันมีอะไรไม่รู้ ลูกก็โตแล้วเนาะ เก็บกินได้ยังเนี่ยมะนาว เหลืองเชียว เดี๋ยวต้นนี้อีกต้นหนึ่งจะช่วยชีวิตมัน มันล้ม ต้นมะนาวทูลเกล้าโอ้ย มันมีลาอะไรไม่รู้พุ่งอ่ะดูสีชมพูชมพู ต้นนี้ตายว่ะ เหี่ยวเชียว ตอนปักไม่ลึกไงมันก็เลยล้ม เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไปจ้ะ มันก็ท่วมแค่แบบว่า ปลายเท้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อันนี้ก็หู ยังจะมีอารมณ์รดต้นไม้ ตอนกลับออกนู่นเลยนะ โหตรงนี้ลึกอยู่นะ ออกกลับออกยังไงวะเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งตอนแรกว่าจะเดินออกตรงนี้ไม่รู้จะเดินออกได้ไหม กลับที่เดิม ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราปูหินไว้ เป็นทางเดิน เดินได้อยู่ รอดแล้ว <laughs> รอดแล้ว <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน โอ้ รอด